สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเลาะไอ้บ้านเมียฝรั่ง
ตำแตง
เออ ถ่ากินตำบักแตงได้เดี๋ยวนี้ ถ่านั่งกินตำบักแตง
ตำแตงกับหยัง
พุ้นน่ะ
ผักขมบ่
ตำบักแตง โอ้ย เบิ่งดู เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ตำบักแตงเจ้าค่ะ นั่งถ่ากินตำบักแตง <laughs> มาแต่เช้าแต่เช้าเด้มื้อนี้
เลย กินแบบเลย
เบิ่งขนมเส้น
เธอตั้งกล้องไว้ มันแดดบ่แยงค่ะ
เบิ่งก่อน ซิม ซิม ซิมเบิ่งก่อนเด้อ เป็นจั่งใด
บ่เปลี่ยนลายหมูตั้งบ่
ขี้สิเหี่ยกับมื้อนี้หรอก มื้อนี้ว่าสิออกไปย่างสวนสนุกอยู่เด้อ <laughs> มาหากินซะก่อน
หมู่บ้านก็ไปเลาะบ้าน
เลาะไปเลาะมา
สองคนอยู่แล้ว
แซ่บแซ่บ ขอบใจหลายๆ เด้อที่ตำให้กิน
จ้า กินให้หมดเด้อ แม่ผักขมพร้อม
ขี้แตกกัน เปลี่ยนมุมกล้องแหน่จังหน่อย
ลงสองทาง ถ่ายอันคลิปสั้นลงเรียวนำ
โอ้ย มา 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 มากินนำกันเด้อ มันแซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ้าของคนตำเพิ่นน่ะ เฮ็ดกับข้าวไว้ให้สามีกับลูก ก่อนเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน ได้ยินบ่เสียงหั่นผักเพิ่นนะ ผัวบ่ถิ่มดอกจั่งซี้นะ
โปรเฟชชั่นอล
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเด้อ
แม่นหยังบ่เห็นหงอยู่
บ่ว่าซั่น บ่ก็บ่ดอก เพิ่นแต่งตัวเซ็กซี่โพด เผ็ดได้ใจอยู่เด้ล่ะ
เผ็ดปะ
ได้ใจอยู่
ได้ใจอยู่ บ่เอาหยังหลายดอก เอาแค่หัวใจนั่นแหละ เอาแค่ดอกไม้ เอาแค่ดาวนั่นล่ะ ใจแลกใจ แซ่บนะ ผักขมน่ะ
ผักขม
มีประโยชน์
เก็บมาจากในสวนว่าซั่น
กับผักปัง
เก็บมาจากในสวนหมู่เพิ่นว่า
หมู่เขาปลูกผัก มีสวน ผักขมขึ้นยาวเต็ม
โดนแล้วบ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มี
น้ำซอส
บ่เอาน้ำซอสมันดอก กินแต่ไข่ เนี่ย เพิ่นเอาไข่มาเสิร์ฟอีก มันเป็นไข่ลูกเขย แต่ก็กินนี่แหละ กับไอ้ตำบักแตงนี่แหละ บ่ต้องราดซอสมันดอก เป็นจั่งใดเนาะ สู่ผู้สู่คนสบายดีอยู่บ่ บ่ได้เห็นหน้าค่าตากันมาโดนเนาะ โอ้ย มีแต่ไปเฮ็ดไอ้งานหลวง บัดนี้ก็อยากพ้อหน้าพ้อตาสู่ผู้สู่คนแหน่ โอ้ย มีเวลาแค่ไอ้ 2 อาทิตย์นี่ล่ะจ้ะ ไอ้โรงงานเพิ่นปิดให้ 2 อาทิตย์ ก็ไอ้พอสิมีเวลาไอ้ถ่ายคลิปแหน่จักหน่อย <laughs> โอ้ย มาพ้อหน้าพ้อตาพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ อย่าเว้ากันเด้อ บ่ได้เห็นหน้าค่าตากันโดนก็ได้ คิดฮอดอยู่คือกันแหละ แต่บ่มีเวลาอีหลีจ้ะ บ่มีเวลาอีหลี
มีเวลาไปเขาเลี้ยว
มีแต่ไปหม่องอื่น เอ้า มาทักมาทายกันซื่อๆ เนาะ คลิปนี้ก็ได้ ขอกินซะก่อน เพราะว่าไอ้เจ้าของบ้านเพิ่นสิรีบไปเฮ็ดงาน
บ่าย 2 ครึ่งพุ้นจ้า
อันนี้จักโมงแล้วซะ โอ้ เที่ยงครึ่ง เอ้า จั่งใดก็ขอกินก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ